เอาไปกินกับป่นปลาแซ่บแฮง
หอมครับพี่น้อง
เบิ่งหน่อบาดนี้
<laughs>
เต็มงาม ทันได้ล้าง พุ่นน่ะ
อ่า
ไปไทยทางฝุ่นจะงาม ก็
โอเคครับ
ใบพันกัน ข่าอ่อนหลายฝนตกมาแล้วก็มีข่าอ่อนกินบัดนี้พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวแจ็คเขยขอนแก่นครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ เสียงเขียดก็เริ่มฮ้อง แดดลมลมตกครับบรรยากาศดีพุ่นน้องเอ็มได้หยังพุ่น ฟังยางมาอยู่ครับ ได้หยัง
<laughs> ขุดหน่อค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ขุดข่าอ่อนพี่น้อง
โอ้ ได้
เต็มงามเลย
ข่าครับ ข่าอ่อนกำลังงามครับอยู่นะ
ไป ไปเบิ่งอยู่พุ่นป้าเดี๋ยวเสียวออกไปเทให้เบิ่งหลายหลายมันกำลังแตกหน่อขึ้นแดงเต็มเลยป้าแจ๊ก
มันได้ฝนเนาะ
จ้ามาเบิ่งพี่
อืมนอคาเบิ่ง อ่อนเลยครับเดี๋ยวเทออกให้เบิ่งครับ
เดี๋ยวออกให้พี่น้องเบิ่ง ดอกข่าก็มีเด้ป้าแจ๊ก ดอกข่ากำลังงาม
คุณนะ
ว่าสิเอาข่าอันส่งไปเลยเอ็ดจ้ะ เอาไปฝากแม่ย่า ป้าบุ๋มเพิ่นมากินเนาะค่ะ
นี่ครับ ดอกก็มี
เนี่ย ดอกกำลังหลาย
กำลังโป่งขึ้นงามๆเลยถือได้ฝนเนาะ
เอ็มบ่ฮู้ว่าบ่แจ็คสิถ่ายคลิปเนาะคันซั้นเอ็มสิเอิ้นไปเบิ่งอยู่กอค่ะ หน่อกำลังออกเต็มเลย
โอ้
เนี่ย เอาไปกินกับป่นปลาแซ่บแฮง
หอมครับพี่น้อง
เบิ่งหน่อบาดนี้ เต็มงาม ทันได้ล้าง พุ่นน่ะ
อ่า
ไปไทยทางฝุ่นจะงาม ก็
โอเคครับ
ใบพันกัน ข่าอ่อนหลายฝนตกมาแล้วก็มีข่าอ่อนกินบัดนี้พี่น้องยายรำก็ปลูกไว้ตามลายทางอ่ะเต็มเลย
อ่อนๆเลยเนาะ
พุ่นน่ะ อืม อันนี้เป็นข่าเหลืองใหญ่ดอกนี่แต่ว่าหั้งเป็นหน่ออ่อนคือกัน หน่ออ่อนของข่าเหลืองสังเกตว่าสีจะคนละสี
โอ้คนละพันธุ์กัน
คนละพันธุ์ ทันได้เบิด พุ่นน่ะ
ตัวน่ะ
งามงามอันนี้เอ็มเอามาบ่เบิดเด้นี่บ่แจ็ค เอ็มคัดเอามาตอนหน่อซุมที่เป็นใบแล้วหน่อจั่งสิหลายแฮงรอบหน้าแฮ่งสิหลายคักนี่หน่อซุมกำลังเป็นแบบจั่งซี้
โอ้ซ้ำนี่ก็หลายแล้วครับ
ก็ว่าสิเอามาปอก
อ่อนๆเลย
งามบ่พี่น้องพุ่นน่ะ ข่าอ่อน ผู้ใดมักกินข่าอ่อนนี่
โอ้หอมครับ
มัก งามขนาดแล้วนี่ เอ็มสิเอาปอกออกจังสินะ ปอกกาบออกแล้วก็เฮ็ดเป็นแบบลวกจักหน้อย ลวกน้ำร้อนจักหน้อยพี่น้องให้มันอ่อนเนาะค่ะ เราก็สิส่งไปร้อยเอ็ดบ่ได้ไป มันอยู่ไกลโพดบัดนี้ก็เลยสิส่งทางอันนี้ล่ะส่งพัสดุไปร้อยเอ็ดให้แม่ย่าให้ป้าบุ๋มเนาะค่ะ
ดูน่าถ่ายกินเด้อพุ่นคนทางพุ่น <laughs> นี่
สิมีหลายอย่างอยู่เด้ที่สิส่งไปเนาะพ่อแจ็ค
หลายอย่างอยู่ทั้งอีหลอกครับ
จ้าเดี๋ยวจังถ้าเบิ่งอันนี้ไปขุดข่ามา เดี๋ยวมันค่ำแล้ว เดี๋ยวเอ็มสิไปปอกข่าแล้วบัดนี้
นี่แหละครับ
ปอกออกสดๆนี่ล่ะ
ตอนนี้ก็น้องเอ็มจะไปปอกครับบัดนี้แล้วก็เราจะกระทายเบิ่งบรรยากาศตอนแลงครับ
อืมงามบ่
<laughs> งามครับงามเบิ่งนะ
หอม ก็ได้ยินว่าในอ่อนก็สิป่นปลาคือกันมื้อนี้นี่ล่ะก็สิแบ่งไปกินกับป่นปลาอยู่เฮียนเฮานี่ล่ะค่ะ
นี่แหละครับ เมื่อกี้บ่าวแจ็คกำลังตกปลาอยู่ท่านใดยักโตอยู่ครับ
โอ้
<laughs>
<laughs> คิดว่าได้ซื้อปลาทูมาป่นบ่พี่น้อง
สงสัยจะได้ปนปลาทูแท้ๆเลยครับเนี่ย
<laughs> ค่ะเดี๋ยวป้าแจ๊กกับพาพี่น้องไปเลาะไปชมเบิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเอ็มไปปอกข่าก่อนมันสิค่ำมืดก่อนนะคะ
นี่ครับกำลังตกปลาอยู่เมื่อกี้ครับว่าจะเอาไปนิ้นปลานิ้นไปปนสันเดียอันนี้วางไว้วางหันครับนี่เดี๋ยวเอาขึ้นเบื้องกันมันโอ้ยปลามันดึงลงไปข้างล่างแล้ว ดึงไม่ขึ้นแล้วครับ <laughs> สงสัยสิติดไม้ปลาดึงลงไปว่าหันเดี๋ยวเราจะวางกล่องเราสิเอาเบ็ดขึ้นก่อนครับ นี่ก็น้ำเต็มคลองเลยครับนี่คลองไกลๆกับเถียงเขาครับ เสียงเขียดเริ่มฮ้องแล้วครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องยามมื้อแลงมาเนี่ยอยู่หน้านี่บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศให้บรรยากาศหน้าครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนะครับ บรรยากาศตอนแลง เสียงกบเสียงเขียด ช่วงนี้ก็ชุ่มชื่นครับ หลังจากที่พายุ พายุเข้ามาสามสี่มื้อนะครับนี่ครับใกล้สิมืดแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ